สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ je t' aime Tv นะครับ ในเกมloong craft เช่นเดิมครับ วันนี้ผมก็จะพูดกับกิจกรรม เฉลิมฉลองครบรอบ 6 เดือนloong craft นะครับ แต่จริงๆแล้วกิจกรรมเขาบอกว่าครบรอบ 1 ปีนะครับ แต่มันยังไม่ถึง 1 ปีนะ มันเพิ่งจะ 6 เดือนเองนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาจะแจกอะไรครับ ก็ มันต้องแย่งกันนะครับ ต้องแข่งกันอ่ะ นะครับ มันจะมีกิจกรรมมาตรงนะครับ ตรงสวัสดิการอ่ะ มันจะเพิ่มเฉลิมฉลองมาครับ นะครับ เนี่ย มันจะเป็นระยะเวลาบอกครับ มีระยะเวลานะ30 เดือน 11 นะครับ 2016 ถึงวันที่ 6 เดือน 12 นะครับ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ 7 วันนะ นะครับ ก็ ทูลฝ่าบาทงานเฉลิมฉลองเริ่มแล้ว บูชาเทพมังกรในก๊กจะได้รับรางวัล บูชาถึง 15,000 ครับ ชาวก๊ก จะได้รับของขวัญจากเทพมังกร ทั้ง 6 ก๊ก บูชาถึง 200,000 นะครับ ได้รับของขวัญจากเทพมังกรเหมือนกันครับ นะครับ มันก็จะมีนะครับ ได้มังกรเป็นสัตว์ขี่นะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นตัวเท่านี้เปล่าเนี่ย เท่เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเท่านี้ ตัวใหญ่มากเลยครับ ดูดิ นะครับ มันจะมีมาใหม่ตรงที่ผมกดนี่ก่อนน่ารำคาญ ตรงกลางเมืองเหรอครับเนี่ย นี่ครับ นี่ไงเฉลิมฉลองครบ1 ปีนะครับ ตรงตัวมังกรทองเห็นปะ แต่มันยังไม่ถึง1 ปีเลยครับ เพิ่งจะ6 เดือนเองเนี่ย นี่ครับ คือถ้าเรากดไม่เจอก็มันจะมี quest อยู่ตรงนี้ครับ แต่ quest มันจะเป็น quest ไม่ถาวรนะครับ อยู่ที่ item อะครับ เนี่ยงานบูชาครับ นะครับ จับเวลา ช่วงกิจกรรมนะครับ ถวายบูชา แก่เทพมังกรนะครับ สิ้นสุดกิจกรรมจะได้รางวัลอันดับ จะได้รับรางวัลอันดับด้วยนะ เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ คือ ผมลองดูแล้วอะนะครับ เราก็กดไปที่ตัวมังกรนะครับ หรือว่ากดที่เกมเมื่อกี้ได้นะ แล้วก็จะมาตรงนี้ครับ ตรงกลางเมืองทุกกกครับ มีหมด ครับ ไปงานบูชานะครับ นะครับ มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ คือ เนี่ย มันจะมีลำดับเนี่ย บางจริงมันเข้าแต่เมื่อวานแล้วผมไม่ได้ทำมาเมื่อวานผมก็จะกะว่าจะถ่ายไง แล้วพอดีเมื่อคืนตอน 4 ทุ่มอะนะครับกำลังเก็บ quest ดอกไม้อยู่ หลับไปเฉยเลยครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> ไม่ได้อยู่ที่เลยเนี่ย เสียเวลาไปวันนึงเลยอ่ะ เนี่ยครับ ก็คนอื่นเขาไปกันเนี่ย ก็ผมเนี่ย800,000แล้วว่ะ ดูดิผมแล้วจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็ไปดูอันดับก่อนว่ามันจะได้ของอะไรบ้างครับ นี่ครับ มันจะมีอันดับ1 ถึง 100นะครับ ที่จะได้ของนะครับ ของก๊กนะ แต่ละก๊กนะครับ คือ เนี่ยครับ อันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้มังกรทองนะครับ มังกรนะครับ แล้วก็เป็นฉายานะครับ ขุนนางสุรานะครับ ก็ได้ค่าแคปไปทีนะครับเนี่ยได้คิดนะครับ ได้คิดมึนงง1%นะครับ แล้วก็ Attack นะครับลุก Attack ลุก 3600นะครับ น่าจะเยอะอยู่นะครับเนี่ย ก็ได้ไพ่นะครับ คือที่1ถึงที่4นะครับ ก็จะได้เนี่ยได้มังกรนะครับ ที่1ถึงที่4นะ ของแต่ละก๊กนะครับ เนี่ยผมก็อยากได้อยู่นะ แต่ว่า ไม่หวังอะครับ เพราะว่า หินก็เอาไปบวกเล่นหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ แต่ถ้าที่5นะครับ ถึงที่100นะครับ ไปที่11อ๋อเอาใหม่ครับ โทษทีครับ ที่1ถึงที่10นะครับ จะได้มังกรทองครับ ขอโทษนะครับ ไม่ใช่ที่1ถึงที่4นะ ที่1ถึงที่10นะครับ จะได้มังกร แต่1ถึง3อ่ะ จะได้เป็นไพ่ม่วงนะครับ แต่4ถึง10อะครับ จะเป็นไพ่เขียวนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าที่11ถึง100นะครับ ของก๊กนะ จะได้ซากวัตถุ30เล่มเนี่ย ผมอยากได้เนี่ยมากเลยอ่ะ ซากวัตถุ30เล่มนะครับ แล้วก็เนี่ย ฉายา เนี่ยอยากได้ภาพวัตถุอย่างเดียวครับ เพราะว่ามังกรผมไม่หวังอ่ะ เนี่ยแล้ววันนี้เมื่อวานก็ไม่ได้บูชาด้วย ก็เลยไม่รู้เนี่ยจะได้ป่ะเพราะหินก็หมดนะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าบูชาใช้อะไรบ้างนะครับ การบูชานะครับ เนี่ยครับ มันจะมีของให้อ่ะ มีน้ำจับ มีหินล้างนะครับ มีป้ายการค้านะครับ มียา EXP ดอกไม้นะครับ แล้วก็ หินดาวเวล3นะครับ เนี่ยครับ ก็อย่างอื่นอ่ะ เนี่ย มันเขาจะบอกเห็นไหมครับนำจับได้อุทิศ50นะครับ หินล้างได้30นะครับอะไรที่บอกเห็นไหมครับเนี่ยดอกไม้ได้20แต่ว่าทุกอย่างจะมีจำนวนกับจำนวนครั้งหมดเลยนะครับ แต่ละวันนะวันหนึ่งจะได้กี่ครั้งกี่ครั้ง แต่ที่ดีที่สุดเนี่ยคือหินนะครับ หินดาวเนี่ย มันไม่มีจำกัดครั้งอ่ะ คือเรามีเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยครับ ครั้งหนึ่ง6ก้อนนะครับ จะได้500ค่าอุทิศเลยนะ เยอะทีเดียวนะครับ เนี่ยใครมีหินล้างเวล3เยอะเนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับ เนี่ยผมเมื่อก่อนนะมี200ไฟ2ก้อนนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับเนี่ย ไปบวกเล่นอ่ะ เนี่ยหัวร้อนครับ ไปบวกแล้วไม่ติดไง เนี่ย ผมไปบวกมันไม่ติด มันลดผมก็เลยไม่ใช้ป้ายนะครับ ไม่ได้ใช้ยันอ่ะ ผมมากดเล่นมั่วๆไป200กว่าเม็ดหมดเลยอ่ะ ตอนนี้เหลืออยู่ ไม่กี่เม็ดเอง โห เสียดายมากเลยอ่ะ ไม่น่าไปเลย นะครับ แล้ว เพื่อนๆถามว่าแล้วหินจะหาได้จากไหนบ้างนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจถ้าเกิดเพื่อนๆมีรู้วิธีที่จะหาหินก็บอกผมด้วยนะ คือขั้นแรกกันนะครับ ที่หาได้อย่างง่ายสุดก็ ลงตำหนักรองนะครับ ตำหนักรองนี้ก็จะได้หินนะครับเนี่ยจะได้หิน ก็จะได้แล้วแต่หินดาวเวล1เวล2เวล3นะครับ แล้วก็ กบฏครับ กบฏมือเอกนะครับ ก็จะได้หินนะครับเนี่ยจะได้หินนะครับทุกเลเวลนะครับ วันนี้ผมก็ไปเก็บอยู่ แต่จะได้น้อยครับมันจะได้หินล้างเยอะกว่าหินดาวจะได้น้อยนะครับ ก็ลองเก็บอยู่ครับผมก็เก็บอยู่นะ เดี๋ยวในหลังผมจะไปทำอันเนี้ยเนี่ยมันจะ drop ซากวัสดุอยู่นะผมจะถ่ายแล้วแต่ว่าหลายวันแล้วไม่ได้ถ่ายสักที นะครับ เวล75บอสอะ นะครับแล้วก็ ที่ไหนอีกอะ ที่จะ drop หิน แล้วก็พวกบอสอะไรพวกนี้ครับเวลาเราย่อยของอะ เนี่ยครับเวลาย่อยของพวกเนี้ย เนี่ย มันจะได้หินอยู่ บางทีอะมันจะได้หินดาวครับเดี๋ยวผมลองย่อยให้ดูนะจะได้ไหมไม่แน่ใจ บางทีมันจะหินได้ครับ ทำไมนี้ไม่ยอมได้ที เป็นหินล้างกับหินนี่นะครับ บางทีมันจะได้หินนะครับหินดาว ไม่ได้ครับแต่มันก็ยากอยู่ครับไม่ได้ง่ายๆเนี่ยไม่เจอทั้งอัน แล้วก็ ไปที่ห้างครับ ห้างก็ไปซื้อได้เลยครับเนี่ยหินดาวครับ เนี่ยเวล3เนี่ยครับก้อนละ250นะครับ เนี่ยใครมีเพชรเยอะก็ซื้อได้ครับเนี่ยผมว่าเขาคงซื้อเพชรเติมหมดเนี่ยแหละแล้วก็พวกที่เก็บหินไว้ไม่ได้ใช้อะครับ นี่ผมเสียดายมากเลยมีตั้ง200กว่า นะครับเอาไปบวกเล่นหมด เนี่ยครับ250นะครับ เนี่ยสายเติมก็น่าจะได้อยู่นะครับ ที่ดูแล้วที่พวกที่ได้ลำดับสูงๆก็จะเป็นสายเติมครับ ถ้าเรางั้นเราก็ต้องขยันหาหินเอาหน่อยครับ หรือว่าเพื่อนๆมีกิจกรรมที่ไหน quest อะไรที่บอกได้หินเยอะๆนะครับบอกผมหน่อยนะครับไปหาตรงไหนนะครับ ก็มาคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะครับมาช่วยแชร์กันครับจะได้สร้างวัสดุกันมาใช้นะครับ เอามาขี่เสือขี่กระต่ายกันครับ เพราะผมก็จะรวมๆขี่กระต่ายอยู่ไง นะครับแล้วก็ไปดูค่าอุทิศครับ ว่าได้เนี่ยเขาก็มีบอกอ่ะไม่มีอะไรมากครับแล้วก็มีอันนี้กล่องอันนี้ อุทิศตน ก๊กตนอุทิศนะครับ 150,000ได้1รางวัลครับอ๋อได้ผลึกเวล6นะครับ แล้วก็ก๊กต่างๆอุทิศ200,000นะครับ ของฝันจากเทพคืออะไรอ่ะ อ๋อ เนี่ยหินจารึกสุ่มเนี่ย หินจารึกเนี่ยมันทำอะไรอะผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ยังไม่ ไอ้นี่เลยถามใครเลยครับว่าทำยังไงนะครับหินจารึกเนี่ยหรือมันใช้ได้ยัง ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอันนี้ก็ไม่ต้องนี่มั้งครับไม่ต้องพูดมั้งเนี่ยค่าอุทิศเนี่ยผมลองอุทิศไปเลยนะครับ ถ้าเราอุทิศเนี่ยรางวัลอุทิศตนจะได้ของเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูอย่างเงี้ยนำจับ50เรากดไปที่นำจับแล้วกดบูชานะครับมันจะขึ้นแล้วเห็นปะค่าอุทิศข้างบนเนี่ยครับ50แล้วจาก0เป็น50มันได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะได้หินล้าง หินล้างได้วันละ3ครั้งอุทิศไปเลยครับ ครั้งละ30นะครับครบแล้วครับ แล้วก็การค้าได้กี่ครั้ง1ครั้ง โอ้โหดูดิแล้วก็อันนี้ได้3ครั้งนะครับ EXP เวล1นะครับ นี่ครับโอ้ได้20เองอ่ะ โอ้ยังไม่ได้นี่เลยอ่ะแล้วก็ดอกไม้ได้3ครั้งดอกไม้ผมก็ไม่มีด้วย หินนะครับ ได้500อ่ะ ลองใช้ไปครับ6อันนะครับ นะครับพอเราได้280นะครับมันจะได้ตรงนี้เห็นไหมครับจะได้ไพ่มานะครับ1ใบครับแล้วก็มันจะได้อันดับไปขึ้นไปเรื่อยครับผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่บ้างนะครับ เห็นไหมต่อไปเป็น980นะครับ โหแล้วผมจะไปหาหินจากไหนครับเนี่ย
발걸음 귀찮아서
เสียดายมากเลยอ่ะไป ตีบวกเล่นอ่ะ โอ้โหไม่น่าเลยครับไม่น่าไปบวกเล่นเลยอ่ะ เนี่ยวันนี้ผมไปเก็บหินมา เนี่ยได้มา65อันเอง ไปเก็บไปล่าบอสนะครับ ดูดิ
새벽 훈련은 곤란하고
โอ้ได้อีก500แต่เสียดายอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดเราไม่ติดอันดับอ่ะ
훈련은 우리 학교에서 해야 돼.
เสียดายหินเหมือนกันนะครับ เนี่ย
내교식으로 해줄 수 있으려나?
อุทิศไปเลยครับมันจะอุทิศไม่จำกัดเห็นไหมครับไปหินอ่ะ ถ้าอย่างอื่นมันจำกัดหมดจำกัดครั้งหมดเลยถ้าหินมันไม่จำกัดเนี่ยมันบูชาได้เห็นปะ เนี่ยได้900นะครับ ได้ไปเหล็กเลเวล5ครับ ต่อไปก็เป็น ถุงยันครับ A ด้วยครับเนี่ยล็อก A ด้วย เนี่ยมันจะได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเนี่ย โหแล้วผมจะติดอันดับกับเขาไหมเนี่ย มีเวลา5วันนะครับโอ้โห ค่าทางจะยากอยู่นะ1ใน100น่าจะยากนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่เติมสายอะไรซะด้วย เพชรก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับ นี่ครับถ้ามีเพชรเยอะก็ไปซื้อเอาครับ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีหาหินนะครับ ช่วยบอกไว้นะครับ ที่ดีๆนะครับที่จะได้ อันดับขึ้นไปสูงๆผมขอติด1ใน100ก็พอแล้วอะ นั่นหญิงแยมไม่รู้อันดับที่เท่าไหร่นะครับหญิงแยม ผู้ตรวจการนะครับผู้ตรวจการ นะครับ อยากติดเหมือนกันอะนะครับ ก็โหเขาไป800,000กันได้ไงเนี่ย เป็นล้านเลยดูอย่างนี่อย่าง1,400,000อ่ะ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชื่อของเราก่อน มีใครบ้าง ลันลัน ซีอะไรเนี่ยซีหยันเสีย ลันลันกับซีหยันเสียเดี๋ยวเราไปดูอันดับนี่เลยครับว่าเขา V เท่าไหร่นะ สำนัก แคปก๊กอ่ะ เมื่อกี้ลันลันกับอะไรนะ ลันลันกับอะไรหยันเสีย ทำไมเห็นไม่เห็นติดอันดับเลย เดี๋ยวก่อนนะครับสักครู่นะ จะเสียเวลาไหมเนี่ยเฮ้ยมันไม่เห็นติดอันดับเลย เดี๋ยวผมขอ stop คลิปหาแป๊บนึงนะครับว่าเขาอยู่ V เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ เนี่ยเจอแล้วครับคนชื่อลันลันนะครับ ขออภัยนะครับ คือ1ใน100อันดับเนี่ยคือทุกก๊กนะครับโอ้โหยิ่งยากเลยถ้าผมนึกว่าแต่ละก๊กนะครับ ก็แสดงว่า6ก๊กเลยครับอันดับอ่ะยิ่งยากมากเลยครับ คือ1ใน100เนี่ยของ6ก๊กนะครับคือมันจะ คือยังไงอ่ะ <laughs> คือคงเข้าใจนะครับที่พูดอ่ะคือทั้ง6ก๊กรวมกันนะครับมาแย่งของรางวัลกันอ่ะผมนึกว่าแต่ละก๊กก็จะได้ของรางวัลแต่ละก๊กนะครับคือไม่ใช่นะครับรวมกัน6ก๊กเลยครับเนี่ยดูดิยัง ลันลันนะครับอยู่อย่างโจครับเนี่ย เวล82ครับ V8 เองนะก็ไม่ได้ V เยอะนะครับทำไมติดอันดับอ่ะเขาทำยังไงเนี่ย นะครับ เขาได้ตัวนี้แหละ คือ เดี๋ยวไปดูอีกคนหนึ่ง เมื่อกี้ ของก๊กผมก็ ชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ นะครับก็สรุปว่าคือรวมกันหมดเลยครับ6ก๊กอะ ต้องมาแย่งกันนะครับ ผมนึกว่าแต่ของไอ้นี่โอ้โห อย่างนี้ยากมากเลยครับ เฮ้ยจะ15 นาทีแล้ว เมื่อกี้ยังหาเจออยู่เลยอะไปไหนแล้ววะ อันนี้ครับอันนี้ของก๊กผมที่อันดับหนึ่งของก๊กผมนะครับ เนี่ยอันนี้V15 อย่างเงี้ยพอเข้าใจว่าเขาน่าจะได้อยู่ว่าเป็นสายเติมอะไรเงี้ยนะครับ ซื้อหินได้มีเพชรเยอะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังพอเข้าใจนะ V15 V80 นะครับอันนี้ของก๊กผมนะอันดับหนึ่ง ตอนนี้เขาติดอันดับก๊กอยู่ไงแต่ไม่รู้ว่าอันดับเขาเท่าไหร่ แต่ว่าที่อันดับหนึ่ง เมื่อกี้ เนี่ย อันนี้อันดับแคปโลกนะครับเขาอยู่ที่15นะแต่อันดับเมื่อกี้เขาอยู่อันดับหนึ่งนะครับเนี่ย ซีอะไรเนี่ยหยานเสียอะไรหยานเสียอะไรต่างๆนะครับเนี่ย ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับอ่านชื่อเขาผิดอ่ะ เนี่ย V12 เองครับแต่เขาได้อันดับหนึ่งเขาอุทิศอันดับหนึ่งนะ ได้1,400,000อ่ะผู้เขาหาอะไรมาอุทิศเยอะแยะไปหมดครับเนี่ย นะครับV12 เว้ยอ่ะ เขาหาหินหาอะไรมาจากไหนเยอะแยะอ่ะ เฮ้ยนี่มันเป็นรูปค้อน เนี่ยครับ คนนี้แหละ ที่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ3นะครับเซิร์ฟ3นะ เนี่ย แล้วก็เป็นอันดับ15ของพลังก๊กด้วยครับค่า cap ก๊กอะ ให้ค่า cap โลกอะ ดูดิ พวกต้นๆเนี่ยยังไม่ได้เลยเนี่ยพวกต้นๆเนี่ยครับ ยังไม่ติดอันดับ1ใน3เลยนะ ดูดิเขามาจากไหนกันเนี่ยโอ้โห นี่ครับผมไม่มีหินผมใส่จะไม่ได้แล้วอะเพราะตั้ง6ก๊กรวมกันอะตอนแรกผมนึกว่าแค่ก๊กต่อก๊กนะครับเนี่ยดูเนี่ย เห็นปะ อันดับหนึ่งของก๊กมันก็จะมีบอกอยู่ครับเนี่ยอย่างของยี่ก็บิ๊กจ้านะครับ ของเก่งก็อะไรเนี่ยครับภาษาอังกฤษครับ เนี่ยแล้วก็มันจะมีช่วยเนี่ยไม่ว่ามันช่วยยังไงก็ไม่รู้เนี่ยได้ยา EXP นะครับ อ๋อตั้ง50เพชรนะไม่นี่ป่ะครับ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้ครับก็จะมาบอกเนี่ยครับ โอ้ผมฝันตลายเลยทีนี้1 <laughs> ใน 100 1 ใน 100ก็คิดว่ายากเลยครับเพราะตอนแรกนึกว่าก๊กต่อก๊กไง แต่นี่แจกทุกก๊กนะครับมาแย่งกันโอ้โห แค่ทากวัสดุ30เล่มผมไม่น่าจะได้แล้วเนี่ย มีเวลาเหลืออีก5วันนะครับมัน7วันเพราะเมื่อวานผมไม่ได้อุทิศด้วย ว่าจะเก็บไว้ถ่ายคลิปแล้วหลับไปอีกไม่ได้ถ่าย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ลองดูครับถ้าใครมีอะไรดีๆก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับผมขอแค่1 ใน 100อ่ะ <laughs> ก็พอแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็จะมาบอกกิจกรรมประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็จะมาเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วเพื่อนๆอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ บอกมาได้นะครับ ลองคอมเมนต์มาได้ครับ โอเคครับงั้นคลิปนี้ถ้าผิดพลาดกันนะขอโทษนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ